สวัสดีครับวันนี้มา สาธิตวิธีการติดตา และเสียบข้าง อันนี้ เดี๋ยวจะ ติดตาให้ดูก่อน ตาที่เลือกมาก็กิ่งแบบนี้ แล้วก็ปาด ปาดจาก ทาง เหนือตา ตาไปนี้ เอาปาดจากทางนี้ ไปทางนี้ ก็ปาด เผื่อซะหน่อย ก็ ที่จะใช้จริงๆก็ใช้ประมาณนี้ เอาปาดเผื่อมาแค่นี้ เอาไว้ตอนจับแล้วมันเลอะเราตัดทิ้ง อย่างนี้ จะจับก็จับนี้อย่าให้มันเลอะข้างในแต่เลอะก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเดี๋ยวว่าเราลอกเปลือกไอ้ส่วนที่อยู่ด้าน ด้านด้านในเราก็ยังไม่โดน ถ้าจับก็พยายามจับสองข้างนี้ไว้ ครับ จากนั้นเราก็มาทำแผลที่ต้นต่อเรากรีด กรีดลง ความยาวก็ประมาณสัก สองถึงสาม นิ้ว ความกว้างก็หนึ่งเซนถึง หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร แล้วกรีด ผ่าเพื่อลอกเปลือกง่ายๆหน่อย ก็ลอกมันออก แล้วก็ตัด ให้มันเหลือปีกหน่อยนึง แล้วลอกแล้วลอกลอกเปลือกแล้วก็ลอกจาก ทางด้านนี้ กรีดเปลือกข้างนี้เปิดออกมาอย่างนี้แล้วก็ ไอ้ข้างส่วน ปลายที่เห็นว่าโดโดอยู่เนี่ยเราใช้ฟันกัดแล้วก็ดึงมันออก มันจะออกมาเป็นอย่างนี้ ไอ้ส่วนที่เราจับเนี่ยเดี๋ยวเราตัดทิ้งอยู่แล้ว แล้วก็ตัดมันออกเหลือประมาณนี้ ก็เสียบ เวลาจับพยายามอย่าให้ไปโดนเนื้อด้านใน ติดเข้าไป แล้วกด แทรกลงไปอีกนิดนึงแหละแล้ว ประกบแล้วปาดส่วน ที่เราจับ เลอะเทอะเลอะเทอะไว้เมื่อกี้แหละปาดออก นี่ก็พันเทป เทวิธีพันเทปก็พันจากด้านล่างขึ้นด้านบน อ้าว แต่จะพัน พันให้มันตึงๆสักหน่อยก็พันสัก สองรอบก็ได้พันขึ้นแล้วก็ พันลง เทปวันนี้เทปแบบเหนียวๆหมดตอนนี้ใช้เทปบาง เทปบางไม่ค่อยเหมาะสักเท่าไหร่ แล้วก็พันมันลงมา ลองกดดูอะ ให้เปลือก แผ่นตามันสนิทกับเนื้อไม้ อย่าให้มันหลวมอย่าให้มัน อย่าให้มันโก่งขึ้นมา มันจะได้ติดสนิทดี เทปรุ่นนี้มันบางแต่ว่ามันพันแล้วมัน เราดึงแล้วเราไม่ต้องมัด ต่อไปเรามาดูวิธีการ เสียบข้าง เราเสียบข้างบนนี้เลย เสียบให้ดู ที่เสียบข้างแล้วก็ปาดยอดยอดที่ใช้มันจะ ประมาณนี้คือ ยอดมันจะเล็กเราไม่สามารถ เสียบยอดได้สะดวก แล้วก็อย่างต้นตอ เรามีขนาดใหญ่เราต้องใช้วิธีการเสียบ ข้าง ครับ ขั้นแรกเรากรีด เปลือกต้น ก็ยาวประมาณ สองถึงสาม นิ้วเช่นเคย เอากรีดไป ความกว้างก็ให้มันกว้างประมาณขนาดของกิ่งที่เรา จะเอามาเสียบข้าง แล้วก็เปิดหัวมัน แล้วก็เทียบก่อน จากนั้นเราก็ปาด เทียบว่าดูมันจะแนวไหน แนวนี้ เราปาด ที่ปาดสำหรับเสียบข้างปาดให้ยาวๆเขาไว้ จากที่นี้ก็ยาวประมาณสองนิ้วก็ให้มันยาวประมาณสองนิ้วนั่นแหละ ไม่ต้องปาดทีเดียวก็ได้ปาดลองปาด เช็คระยะ ปาดสัก สองทีนี่ สองทีมันก็ได้ได้ยาว อันนี้ เสร็จแล้วเราก็ปาดตรงปลายนี้ สักหน่อยหนึ่ง จากนั้นเราก็ลอกเปลือก ต้นตอออก แล้วก็ ตัด ออกเหลือหน่อยหนึ่ง เสียบเข้าไป เสียบตรงไหนก็ได้ตรงกลางก็ได้ เวลามันติดมันติดที่เนื้อเยื่อ ครับแล้วก็พันเทป ที่พันเทปก็พันจากข้างล่างขึ้นบน ก็พันไปแล้วก็จัดขยับให้มันอยู่ ให้มันคือให้แผลมันแนบสนิทกัน เอาขาดอีกแล้ว อืมพันมา พันจนมิดยอดที่เรา จะมาเสียบเนี่ยเสียบข้างทั้งอันเลย พันกันน้ำกันความชื้นออก กันน้ำเข้าและกันความชื้น ของยอดของรอยแผลกิ่งออก ก็พันลงมา แล้วก็พันไอ้ตรงนี้เราก็เช็คดูว่ามันสนิทดีไหม ลองกดดู พัน ตรงบริเวณรอยแผลตรงนี้ก็ พันให้มัน เยอะหน่อยเพราะว่ามันเป็นรอย รอยแผลที่มันต้องแนบสนิท เสร็จเรียบร้อย ก็ มาเสียบเสร็จเรียบร้อยแล้วอย่างนี้ ก็รอจนกว่ามันจะ ติดมันติดเราจะเห็นลักษณะของเนื้อเยื่อตรงเปลือก เอ่อด้านในมันจะงอกออกมา แล้วก็อีกอย่างส่วนมากวิธีการเสียบข้างกับ ติดตามันจะมีน้ำ น้ำออกมาตรง ตรงเนี้ย กับตรงนี้ ของแผ่นตา บางทีเราพันไม่สนิทน้ำอาจจะเข้า แล้วก็อาจจะมีการคายน้ำของกิ่งส่วนยอด ส่วนยอด ส่วนยอดจะทำให้เกิดน้ำค้างอะไรอะไรไอความชื้นเกิดไอ้น้ำมันจะย้อยไหลลงมันก็ ลงรวมรวมกันตรงเนี้ย แล้วก็ สักสองสามวันก็มาดูถ้ามันมีเรากรีดกรีดตรงนี้ออก ถ้ามันไม่มีก็ปล่อยไว้ได้เลย ก็จนกว่าจนกว่ามันจะ ตามเริ่มจะปูดปูดจะแตกเราก็ค่อยมากรีดเปิด ครับก็มีแค่นี้นะครับ แอะ